วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของประเภทของคลื่น คลื่นเนี่ยจะแบ่งตามลักษณะของมัน การแบ่งลักษณะของคลื่นเนี่ยจะแบ่งออกได้สองแบบ แบบแรกเนี่ยคือแบ่งตามทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น ก็จะแบ่งได้อีกสองแบบ
อืมคือ
แบ่งเป็นคลื่นตามยาว ยกตัวอย่างก็จะมีคลื่นเสียง แล้วก็คลื่นในสปริง คลื่นตามขวางเนี่ย ยกตัวอย่างก็จะมีคลื่นแสงกับคลื่นในเส้นเชือก ต่อมาเนี่ยการแบ่งคลื่นแบบอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ก็จะแบ่งเป็นคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นกลเนี่ยเราจะยกตัวอย่างเป็นคลื่นน้ำ คลื่นในเส้นเชือก คลื่นเสียง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราจะยกตัวอย่างเป็นคลื่นแสง รังสีอินฟราเรด และคลื่นวิทยุ อย่างที่สามจะแบ่งตามความต่อเนื่องของคลื่น จะแบ่งได้สองอย่าง คลื่นดลกับคลื่นต่อเนื่อง คลื่นดลเนี่ยยกตัวอย่างก็จะมีการเอานิ้วจุ่มน้ำหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง คลื่นต่อเนื่องยกตัวอย่างก็จะเป็นการเกิดคลื่นน้ำ ส่วนประกอบของคลื่นเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองอย่างหลักๆ จะแบ่งเป็นสันคลื่นกับท้องคลื่น และจะมีต่อมาว่า amplitude กับความยาวคลื่น amplitude กับความยาวคลื่นคืออะไร amplitude คือการกระจัดสูงสุด หรือระยะจากระดับปกติไปถึงสันคลื่น เราจะเรียกว่า amplitude หรือว่าท้องคลื่น ความยาวคลื่นเนี่ยเราจะเรียกว่า lambda lambda เนี่ยคือระยะระหว่างจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดของคลื่นหนึ่งลูก หรือจะเรียกง่ายๆว่า คลื่นหนึ่งหรือลงหนึ่ง ส่วนประกอบของคลื่นอันต่อมาเนี่ยจะเรียกว่าคาบ ที่ใช้ตัวแปรเป็น t t ก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ คาบเนี่ยจะมีหน่วยเป็นวินาที ต่อมาเนี่ยเป็นความถี่ ความถี่เนี่ยจะมีตัวแปรเป็น f ก็เรียกง่ายว่าจะมีจำนวนรอบในหนึ่งวินาที ความถี่เนี่ยจะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที ความถี่เนี่ยจะมีสูตรของมันอยู่ สูตรของความถี่เนี่ยเท่ากับ f เท่ากับหนึ่งส่วน t ต่อมาเป็นอัตราเร็ว มีตัวแปรเป็น v v เนี่ยจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อัตราเร็วเนี่ยจะมีสูตรเป็นสองสูตร สูตรแรกเนี่ยคือ v เท่ากับ s ส่วน t สูตรที่สองเนี่ยคือ v เท่ากับ f lambda ส่วนประกอบของคลื่นจะมีหลักๆอยู่ดังนี้ ต่อมาจะเป็นเรื่องของเฟสของคลื่น เฟสของคลื่นคืออะไร เฟสของคลื่นเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็นสองอย่างหลักๆ คือเฟสตรงกันกับเฟสตรงข้ามกัน ยกตัวอย่างเฟสตรงกัน เฟสตรงกันเนี่ยหมายความว่าคลื่นเนี่ยมันมีองศาที่ตรงกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ ศูนย์ สามร้อยหกสิบ องศา เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งพันแปดสิบ องศา เราจะเห็นได้ว่าเฟสตรงกันเนี่ยมันจะขนานกัน แล้วเฟสตรงข้ามกันคืออะไร เฟสตรงข้ามกันเนี่ยก็เป็นเฟสที่จะอยู่ตรงข้ามกัน เรียกง่ายว่า เก้าสิบ องศากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา อันนี้จะเรียกว่าเฟสตรงข้ามกัน ต่อมาเป็นเรื่องของสมการคลื่น สมการ สมการคลื่นเนี่ยจะมีสูตรเป็น y เท่ากับ a sin คูณ ดับเบิลยู ที โดยที่ y เนี่ยจะเท่ากับการจะกระจัดจากระดับปกติณเวลาใดเวลาหนึ่ง y เนี่ยจะมีหน่วยเป็น m a เนี่ยเท่ากับการกระจัดสูงสุด มีหน่วยเป็นเมตร w เนี่ยจะเป็นอัตราเร็วเชิงมุม มีหน่วยเป็น rad ต่อวินาที t เนี่ยเท่ากับเวลา มีหน่วยเป็น s ต่อมา
ของคลื่นเนี่ยจะมีสี่อย่างคือการสะท้อน การหักเห การแทรกซ้อน และการเลี้ยวเบน การสะท้อนกับการหักเหเนี่ยอนุภาคทั่วไปก็เกิดได้ แต่การแทรกซ้อนและการเลี้ยวเบนเนี่ยจะเกิดได้เฉพาะในคลื่นเท่านั้น การสะท้อนเนี่ยเกิดจากการที่คลื่นไปกระทบสิ่งกีดขวางแล้วสะท้อนกลับมา กฎการสะท้อนก็คือมุมสะท้อนเท่ากับมุมตกกระทบ ตัวอย่างเช่นคลื่นที่ค้างคาวปล่อย หรือที่โลมาปล่อย หรือว่าคลื่นจากดาวเทียมก็ตามไปการหักเหหักเหเนี่ยเกิดจากเมื่อคลื่นผ่านตัวกลางหนึ่งไปตัวกลางหนึ่งแล้วมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน ซึ่งการเคลื่อนที่เนี้ยความเร็วในอัตราเร็วคลื่นความยาวคลื่นและแอมพลิจูดนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนแต่ความถี่อ่ะจะมีค่าเท่าเดิมสูตรก็คือ sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสองเท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองเท่ากับแลมดาหนึ่งส่วนแลมดาสองเท่ากับ n สองส่วน n หนึ่งต่อไปคือการแทรกซ้อน การแทรกซ้อนเนี่ยเกิดจากคลื่นสองตัวที่มีที่เหมือนกันทุกประการ ซึ่งมันจะสามารถรวมกันหักล้างกันก็ได้ อย่างเช่น เมื่อสันคลื่นเจอสันคลื่นมันจะรวมกันสันคลื่นจะสูงกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าสันคลื่นไปโดนท้องคลื่นมันจะตีกัน มันทำให้คลื่นหาย การเลี้ยงเบนเนี่ย เกิดเมื่อคลื่นผ่านช่องแคบ ยิ่งแคบมันยิ่งเลี้ยวเบนดี ต่อมาก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้ และสนามไฟฟ้าที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็สามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เช่นกัน แม้ว่าบริเวณนั้นจะเป็นตัวนำฉนวนสุญญากาศก็ตาม สายไฟฟ้า สนามแม่เหล็กและทิศการเกิด เอ้ย ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ในทิศที่ตั้งฉากกันตลอดเวลา จึงถือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นคลื่นตาขวาง มาคือคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือแบบ เอ เอ็ม แล้วก็แบบ เอฟ เอ็ม ระบบแบบ เอ เอ็ม เนี่ยมันก็คือคลื่นเสียงและคลื่นวิทยุผสมกัน จะมีความถี่ตั้งแต่ ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเรียกว่าคลื่นพาหะ อันที่สองก็คือระบบ เอฟ เอ็ม ประกอบด้วยสัญญาณเสียงและคลื่นพาหะผสมกัน ใช้ช่วงความถี่จาก แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งคลื่นวิทยุเนี่ยมันจะต้องสะท้อนจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ไอโอโนสเฟียร์ ที่สองก็คือคลื่นโทรศัพท์ มีความถี่ตั้งแต่ สิบกำลังแปดเฮิรตซ์ ไม่สะท้อนชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้ แต่จะเจาะทะลุออกนอกโลกได้ ต่อไปคือคลื่นไมโครเวฟ มีความถี่ตั้งแต่ หนึ่งคูณสิบกำลังสามเฮิรตซ์ถึง สามคูณสิบกำลังสิบเอ็ดเฮิรตซ์ ต่อไปก็คือรังสีอินฟราเรด มีความถี่ประมาณ สิบกำลังสิบเอ็ด ถึง สิบกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์ รังสีอินฟราเรดเนี่ยมีการใช้ในระบบควบคุมที่เรียกว่ารีโมทคอนโทรล ใช้รังสีอินฟราเรดในการถ่ายภาพพื้นโลกจากดาวเทียม แสงมีความถี่ประมาณ สี่คูณสิบกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์ ถึง แปดคูณสิบกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์ แสงมีความยาวคลื่นประมาณ เจ็ดร้อย นาโนเมตร ประสาทการรับรู้เราจะเป็นสีแดง แสงที่มีความยาวคลื่นน้อยกว่าประสาทตาจะรับรู้ ประสาทตาจะรับรู้เป็นแสงสีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน จนถึงสีม่วง รังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยมีความถี่ประมาณ สิบกำลังสิบห้า ถึง สิบกำลังสิบแปด เฮิรตซ์ ถ้าเราได้รับมากเกินไปจะเป็นมะเร็งผิวหนัง รังสีเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ ในทางการแพทย์ จึงใช้มาตรการที่เหมาะสมในการรักษาผิวหนังบางชนิดได้ รังสี เอ็กซ์ มีความถี่ประมาณ สิบกำลังสิบเจ็ด ถึง สิบกำลังยี่สิบเอ็ด เฮิรตซ์ สามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางหนาๆได้ ใช้รังสี เอ็กซ์ ตรวจสอบภายในชิ้นส่วนโลหะขนาดใหญ่ ใช้เอ็กซเรย์ใช้ตรวจหาอาวุธหรือวัตถุระเบิดในกระเป๋านักเดินทางได้ รังสีแกมมา มีความถี่สูงกว่ารังสี เอ็กซ์ รังสีนี้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ใช้ทำลายเซลล์มะเร็ง วิเคราะห์ดวงดาวได้